ก็สวัสดีครับนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ต่อไอชุดปั๊มน้ำตัวนี้สำเร็จนะครับ ก็จากชุดเก่ามันเสียไปนะครับ เพราะว่าไอตัว control ของมันอ่ะมันเสียนะครับ มันเสียก็เลยต้องหาซื้อใหม่นะครับ แต่จะซื้อแบบเก่าแบบเนี้ยมันต้องผ่านไอซื้อผ่านไอเว็บนะครับ มันแพงผมดูราคาแล้วมันตกอยู่ 900 กว่าบาทนะครับไอตัวนี้นะ แต่สำหรับปั๊มเนี่ยผมซื้อได้แค่1,000 กว่าบาทเองนะครับสำหรับไอตัว 2,000 ลิตรนะครับ ผมเคยซื้อ1,000 กว่าบาทพันนิดๆนะครับ ไม่ถึงประมาณ 1,100 นี่แหละประมาณนี้นะครับ รวมส่งแล้วเนาะก็ผมเลยไปหาแผงนี้ดีกว่า น่าจะถูกกว่า ก็ได้แผงนี้มา แผงนี้เบ็ดเสร็จแล้วรวมส่งแล้วตกอยู่ 337 บาทนะครับสำหรับแผงนี้นะครับ แต่มันไม่ได้ซิงค์ความร้อนให้นะครับ เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่มันก็ดูแล้วมันจับแล้วไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อน แต่ก็จะให้ดีก็หาซิงค์ความร้อนมาใส่ก็ดีนะครับตัวนี้มันจะเป็น 500 วัตต์นะครับครับมอเตอร์ขนาด 500 วัตต์ได้นะครับตัวเนี้ยผมซื้อมาครั้งที่2นะครับ อันแรกผมซื้อแบบนี้มา มันใช้ไม่ได้นะครับ แบบนี้มันจะมีขาหลายขาเกินไปนะครับ อันนี้มันจะไปใช้มอเตอร์ที่มันมีไฟเลี้ยงอีกชุดหนึ่งสำหรับมอเตอร์ถึงจะดีนะครับ ถึงแม้ว่า3สายนี้จะต่อมอเตอร์ก็จริง แต่มอเตอร์เนี่ยมันจะต้องมีสายย่อยออกมาอีกชุดนี้นะครับ มันถึงจะใช้งานได้ ชุดนี้ก็เลยหมดประโยชน์นะครับ ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวผมคงต้องเอาซิงค์ความร้อนของมันนะครับ มาใส่ตัวนี้แทนนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมประกอบไปแล้ว ก็คือฝั่งทางนี้นะครับ ตัว MA เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น U นะครับ น่าจะเป็นตัว U ก็คือสัญลักษณ์นะครับ มันจะบอกว่าตรงนี้ เห็นไหมครับ น้ำเงินน้ำเงิน U นะครับ สีเหลือง V นะครับ สีน้ำตาลเป็น W นะครับ ก็เราต้องมาไล่ดูในหารูปดูในเน็ตนะครับว่าU V W เนี่ยมันเป็นของอะไรก็คือมันจะเป็นของ MA หรือว่า MB หรือว่า MC อะไรประมาณเนี้ยก็ไล่เอานะครับ ก็ไล่เอา ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นไฟบวกนะครับ ฝั่งนี้ไฟบวกตรงสีน้ำเงินไฟลบนะครับ ก็ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะมีแค่ผมต่อแค่3สายนะครับ ก็คือตัวข้างบนตัวนี้จะเป็น ไฟบวกนะครับ ก็คือไฟ5โวลต์แล้วก็ส่วนสีแดงอีกสายนึงเนี่ยที่จริงต้องเป็นสีเหลืองนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อผมซื้อแค่2สีนี้เนาะ ซื้อแค่2สีนี้นะครับ ก็ส่วนตรงเนี้ยมันจะเป็น VR นะครับ ส่วนสีดำจะเป็นกาวนะครับ ก็ดูจากข้างหลัง มันก็จะมีบอกอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ต่อแค่3สายนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องต่ออะไรมาก ก็คือถ้าเอาวอลลุ่มนะครับ มาต่อก็คือ ฝั่งทางขวามือนะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ฝั่งทางซ้ายจะเป็นขั้วลบ ก็จะสังเกตไอ้ตรงที่มันมี เดยออกมาตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีนูนๆออกมาข้างๆตัวนี้ ถ้ามีตัวนี้ก็แสดงว่าเป็นขั้วลบนะครับ อันนี้ผมก็ต่อสายเดิมเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็ต่อสายปั๊มเรียบร้อยละนะครับ ปั๊มตัวนี้ยังไม่ทำงานเพราะว่ายังไม่ได้เปิดวอลลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดวอลลุ่มนะครับ ก็จะดูว่า ปั๊มน้ำมันทำงานจริงหรือเปล่านะครับ ก็เปิดนะครับหมุนเห็นไหมครับ อันนี้คือ สูงสุดเลย นะครับ ปั๊มน้ำได้สูงสุดเลย 2,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ แผงวงจรนี้รับไฟสูงสุดได้35 โวลต์เหมือนกันนะครับสำหรับแผงวงจรนี้ ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับท่านไหนที่มีปั๊มน้ำแบบนี้ที่มีกล่องควบคุมนะครับ สามารถ ใช้เป็น ชุดวงจรแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ หาลิงก์ มาแปะให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมสั่งใน Lazada มานะครับ ก็ เกือบ2อาทิตย์นะครับ กว่าจะได้ ก็นานพอสมควรนะครับ ก็นานพอสมควร ก็ถือว่าใช้ได้ละ เป็นอะไรไปอีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าชุดที่ซื้อมาใหม่ก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่นะครับ อันนี้ก็อาจจะเอาไปใช้อย่างอื่นเนาะ อาจจะเป็นสำรองไว้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้ถ้าปรับแค่นี้ผมคิดว่าน่าจะ อยู่ประมาณสัก สัก 200-300 ลิตรต่อนาทีอะไรประมาณนี้ขนาดแค่นี้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองนะครับ อันนี้มันปรับความเร็วได้ หมุนผิดนะครับ ถ้าหมุนมาอีกด้านหนึ่งคือปิด ต้องหมุนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ในตัววอลลุ่ม3ขา อันนี้ผมซื้อมา25 บาทนะครับ ก็ร้านตามพวกร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปก็มีขายนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ